และนี่ก็คือเกม Dead Rails นะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นแบบว่าเออเหยมากมายมหาศาลแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะถ้าเกิดผมจะมาลองเล่นบ้างฮะมันจะเสียหายตรงไหน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยคุณผู้ชมไปหาห้องเข้ากันนะโอเค ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะ เออ ผมจะขอไม่ทำอะไรมากแล้วกัน ขอตามเข้าไป ซึ่งดูจากไอ้น้องคนนี้แล้วเนี่ย ไอ้น้องชุดขาวเนี่ยเขาน่าจะเล่นเป็น เพราะนั้นผมจะขอตามไปดูทุกขั้นตอนเลยว่าเขาทำอะไรบ้าง เออซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เอาทองไปขายนะ เขาก็จะได้เงิน ห้าสิบ เหรียญ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาซื้อถ่านหิน โอเค ซื้อเข้าไป ซื้อถ่านหิน ซื้อเข้าไป แล้วก็เอาถ่านหินใส่กระสอบ กระสอบปุ๋ยหรือเปล่า ไปไปกระสอบอะไรก็ช่าง อ๋อ แต่ตรงนี้ด้วยนี่ เออนี่นี่เออเอานี้ไปด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเคยมาเล่นแล้วครั้งหนึ่งประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วมั้ง แล้วผมคิดว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญ คือเราเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำเป็นโล่ได้หรือเปล่า อ่ะโอเค ผมตอกไว้แล้ว คือป้องกันป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไป แต่อย่าบอกนะว่าน้องคนนี้มันจะตอกตรงนี้เนี่ยอะถ้าตอกตรงนี้เนี่ยไม่มีใครเข้าไปได้สักคนเลยนะ แม้กระทั่งเราสองคนเนี่ย <laughs> แต่น้องคนนี้มันลื้อออก มันลื้อของผมออกอ่ะ อ่ะโอเคลื้อลื้อลื้อไปเลย อยากลื้อก็ลื้อไป และไอ้ตรงนี้ผมจะไปวางไว้ตรงไหนดีเนี่ยเพื่อป้องกันวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่วางไว้ มันจะได้แบบกันหล่นไง กันหล่นไงน้อง นี่กันหล่นกันหล่น เข้าใจยัง อะไร ดูเหมือนว่าเขาจะให้ผมขับเหรอ อ่ะผมขับก็ได้ ผมเป็นคนขับรถไฟใช่ปะ เออโอเค ผมเป็นคนขับรถไฟ เออ แต่เราจะต้องขับไปสักแค่ไหนอะต้องขับไปไกลแค่ไหนเนี่ย เอ้ย เจอ เจอสิ่งปลูกสร้างนะ จอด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 ก่อนจอดก่อนจอดก่อนจอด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 สิ ไป ลุยกัน เอา แล้วอะไรอะ เอามาทำอะไร เขาถอดป้ายผมออก ถอดออกหมดเลยเหรอ ถอดแล้วก็มาติดใหม่ แล้วเราจะเข้ายังไงล่ะน้อง มันรูมันเล็กแค่นี้เข้าไม่ได้ อ๋อเข้าได้นะ เราต้องเอียงตัวเข้าคุณผู้ชม เออ เราต้องเอียงตัวนะ แสดงว่าไอ้น้องคนนี้เล่นเป็น มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยให้เขาเนี่ยเป็น leader เป็นผู้นำของขบวนรถไฟนี้ นี่ไอ้น้องคนนี้นี่กระโดดขึ้นไปตีหัวแบบนี้ได้เลย นี่แน่ นี่แน่ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ นี่ <laughs> เรียบร้อย เก็บใส่กระสอบปุ๋ย แล้วก็ตีทะลุแบบนี้ ตีทะลุกำแพง แล้วก็เก็บใส่กระสอบปุ๋ยเหมือนเดิม แล้วก็ไอ้รูปปั้นนี้ด้วย เพราะว่าผมจะต้องเอาไปขาย เพราะผมอยากได้อาวุธเอามาโจมตี เอ่อ จากนั้นผมจะเอาอันนี้วางไว้ก่อน แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาเชื่อมไว้ เรียกว่าทำให้มันติดอยู่กับพื้น แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาซอมบี้เนี่ยยัดลงไปให้หมดเลย ยัดหมดแล้วใช่ไหมเออ หมดแล้วแหละ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนว่าเชื้อเพลิงจะเต็มอยู่ แล้วผมก็ยัดซอมบี้ลงไป เป็นอะไรที่อย่าไปทำนะแบบนั้นเนี่ย แต่เดี๋ยวนะ จอดเป้า ลงเป้า ไอ้น้อง อยากจะลงไหม เฮ้ย ตัวอะไรมา ไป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  อุ้ยซอมบี้มันขึ้นมา เฮ้ย ไปดีกว่า ไปดีกว่า มันเป็นตอนคืนด้วย เนี่ย น้องเขาตีซอมบี้อยู่นะ แล้วน้องมันหล่นไปหรือยังเนี่ยคือตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นอะถ้าเกิดว่าน้องเขาหล่นไปเนี่ยผมไม่รู้เลยนะคือมันเป็นตอนกลางคืนด้วยแล้วผมก็จะไม่หยุดจนกว่าจะถึงตอนกลางวันแต่น้องเขาหล่นไปยังอ๋อยังอยู่นะนึกว่าหายไปแล้วนึกว่าหายไปแล้วยังอยู่ยังอยู่แล้วเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านที่ลุกเป็นไฟเหรอโอ้แบบนี้หยุดไม่ได้นะผมเคยมาเจอแล้วหมู่บ้านแบบนี้ซอมบี้เกลื่อนเลยแล้วเราจะลงไปแบบมือเปล่าพร้อมกับพลั่ว shovel แบบนี้มันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราขับไปต่อดิแต่ดูเหมือนจะเจอป้อมปราการด้านหน้านะอ่าแบบนี้ก็ดีสิเพราะว่ามันหมายความว่าเราเนี่ยมาถึงจุดที่พักที่เราจะสามารถขายของต่างๆได้จอร์ดโอเคแล้วก็เอาไอ้รูปปั้นนี้มาให้รูปปั้นของผมจะเอาไปขาย เฮ้ยแล้วนั่นอะไร เฮ้ยมีม้าตรงนี้มีม้าหลายตัวเหรอเออโอเคดีดีดีเดี๋ยวจะเอาม้าไปใช้นะ นี่ <laughs> ได้ห้าเหรียญเหรอโอ้โหยไปเอาม้าดีกว่าไปเอาม้าเอาม้าเอาม้าไปเก็บไว้ หนึ่งตัว สองตัวเอาไปเลยสองตัวนะแล้วยี่สิบห้าเหรียญผมซื้ออะไรได้เนี่ยปืนสามสิบห้าเหรียญโอ้โหอย่างน้อยต้องมีสี่สิบอะถึงจะได้แบบชุดหนึ่งและอีน้องคนนั้นไปไหนแล้วเนี่ยค่าสายตาไม่ได้เลยอ๋ออยู่นี่อ๋อเขาซอมบี้มาขายแบบนี้ได้เหรอได้ปะทำไมซอมบี้มาตรงเนี้ยไม่เก็บซอมบี้ไปเหรอโอ้ยแล้วเขาซื้อปืนได้เหรอขอมั่งเดขอปืนอันนึงเดขอปืนบอกนึงเด <laughs> ขอปืนบอกนึงเดขอปืนมั่งดี please กันพิมพ์นะบอกว่าขอปืนหน่อย please กันอ่ะมาแล้วกลับมาซื้อปืนแล้วกลับมาซื้อปืนให้ผมแล้วซึ่งผมเนี่ยซื้อกระสุนเองได้ซื้อปืนให้ผมก็พอโอเคได้แล้วกดอ่าน้องคนนี้ใจดีว่ะและตอนนี้ผมก็มีนี่แล้วปืนแล้ว <laughs> มีปืนแล้วไปไปแล้วก็ขับไปต่อเลยเอ้ยน้องคนนี้เล่นเป็นนี่ว่ะดีเหมือนกันเจอคนเล่นเป็นแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยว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 นั่นมันสิ่งปลูกสร้างเพราะนั้นจอดจอดเลยแล้วก็เอารีวอลเวอร์ขึ้นมารอเลยอย่าให้เจอนะซอมบี้อ่ะ อุ้ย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 มีการยิงกันเกิดขึ้นนี่ไงนี่ไง นี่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  ยิงยิงยิงโอ้ยิงไม่โดนติดติดอะไรวะเนี่ยยิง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 โอเค ต้องอย่ายิงรัวนะถ้ายิงรัวแล้วมันจะไม่ดีเอาเฮ้ย เอาแล้วผมมากระโดดขึ้นม้าอยู่ๆกระโดดขึ้นม้าอะไรงงเลย <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ยเอออ่ะเก็บให้หมดเก็บให้หมดไม่เป็นไรเก็บให้หมดเก็บให้หมดนะเออ เฮ้ยแล้วโยนได้หรอเฮ้ยผมเห็นไอ้น้องคนนี้มันจับโยนได้แบบนี้เลยหรอเฮ้ยแล้วนั่นมีกลุ่มคาวบอยเฮ้ยอย่ามาเปรี้ยวนะเว้ยรถไฟเราไม่ใช่ของเด็กเล่นเราสองคนมีปืนนะเว้ยไอ้คาวบอยพวกนั้นมันจ้องจะมาปล้นหรือเปล่าเฮ้ยอะไรเนี่ยจอดไหม sheriff หรอมันก็คือสิ่งปลูกสร้างมันก็คือเออเขาเรียกว่าสถานีของนายอำเภออะเหมือนสถานีตำรวจอะแต่อันนี้เป็นสถานีของนายอำเภอแต่ก็ต้องระวังนะต้องระวังไอ้พวกนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะนี่อะโอ้โหนี่อือหืออ้ายโดนซอมบี้หลอยซอมบี้มันหลอยเจาะผม เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงปืนเกิดขึ้น โอ้ยไม่ไม่ได้ต้องเอา shovel ตี ตีเข้าไปตีทะลุเลย โดนมันหรือเปล่าเออโดนหรือเปล่า ซ้ำตีซ้ำอ่ะเรียบร้อย แล้วนี้อะไรอ่ะเอ่ออันนี้กดใส่ได้เนี่ยอ่ะผมกดใส่แล้วส่วนอันนี้เราต้องเก็บใส่เข้าไปแล้วซอมบี้เนี่ยเก็บเก็บขึ้นมาแล้วด้านหน้าเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่ลุกเป็นไฟมีซอมบี้เป็นสิบตัว แล้วก็ได้ยินเสียง werewolf หอนแล้วเมื่อกี้คือตอนนี้ถึงแม้ผมจะเจอสิ่งปลูกสร้างที่ผมอยากจะลงไปก็ตามนะแต่ว่าผมกลัวกลัว werewolf ออกมาในตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้างหน้าก็คือป้อมปราการผมจะไปจอดที่ป้อมปราการแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิด werewolf มันโผล่มาเนี่ยเราก็จะมีปืนกลมือ machine gun ที่จะช่วยให้เราเนี่ยต่อต้าน werewolf พวกนั้นได้จอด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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโดนแล้ว werewolf มันมามันก็โดนยิงแล้วดีเหมือนกันผมจะเอา werewolf พวกนี้เนี่ยเอาไปขายให้หมดอ้าวเก็บไปแล้วเหรอไอ้น้องคนนั้นเก็บไปแล้วเฮ้ยอดเลยตัวละตั้งยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหรียญผมเอาซอมบี้ไปทำอะไรได้บ้างอ่ะไปขายได้ไหม โยนไปขายได้ไหมเนี่ยซอมบี้ ขายไม่ได้นะนอนนิ่งเลยเอ้ยขายอันนี้แล้วกันขายอันนี้ อ่าได้ห้าเหรียญเก็บไว้รูปภาพได้เท่าไหร่ รูปภาพก็ได้ห้าเหรียญเหรอ ส่วนซอมบี้พวกนี้เอาไปใส่ใส่เป็นเชื้อเพลิง หนึ่งสองสามสี่โอเคหมดแล้วอ่ะออกมาได้แป๊บหนึ่งก็เจอกับสิ่งปลูกสร้างที่ดูคล้ายๆกับโรงงานมาสำรวจดูซิไอ้บ้านแดงแห่งนี้มีอะไรแอเจออะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนเก็บให้หมดนะไอ้ของพวกนี้ถึงจะเป็นขยะแต่ก็เป็นเชื้อเพลิงได้นะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทองไอ้น้องผู้หญิงขโมยทองผมไปแล้วเฮ้ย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 มีการโจมตีเกิดขึ้นหนอไอ้ไอ้กลุ่มโจรชายโฉดหยุดเดี๋ยวนี้ นี่นี่ไงหล่นไปสิ เฮ้ยเออผมจะชุบน้องเขาไงวะเนี่ยกดเอ่อกดอะไรวะเนี่ยโอเคชุบชีวิตขึ้นมาแล้ว เราก็มีประโยชน์นะส่วนไอ้โจรตัวนี้หรอไอ้ตัวนี้น่าจะขายได้แต่ผมก็งงผมแบกไอ้ป้ายนี้มาทำไมนะเอามาทำไมโยนขึ้นไปได้ไหมโยนไม่ได้โยนได้แค่นั้นและดูคุณผู้ชมการเดินทางในความมืดเนี่ยมันไปแบบว่ามันมืดไปทั้งหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยซึ่งผมเนี่ยก็ไม่คิดที่จะจอดรถแต่ตอนนี้ดวงตะวันขึ้นและเข้าสู่ช่วงเช้าแล้วซึ่งผมก็จะไปแบบเรื่อยๆแล้วกันไปแบบ non-stop โอเคแล้วผมก็มาถึงจุดแวะพักอีกหนึ่งจุดจอดจอดจอดสิอย่าขับแรงเกินผมจับคาวบอยนอกกฎหมายมาให้หนึ่งคนเอาวางไปเลยอุ้ยได้สามสิบห้า โอเค แต่ดูน้องคนนั้นดิด้านขวาบนนะคุณผู้ชมเขามีเงินสี่ร้อยเลยหรอเฮ้ยเอาไม่รวยจังผมนูบขนาดนั้นเลยหรอแล้วไอ้ป้ายนี้ก็ขายไม่ได้อีกเฮ้ยโยนทิ้งไปเลยไอ้เสานี้ก็ขายไม่ได้โยนทิ้งไปแต่แจกันนี่น่าจะขายได้นะอ่ะได้ห้าเหรียญเออลำตัวของ werewolf ขายไม่ได้หรอเราไปทำอะไรไปเนี่ยไอ้ลำตัวของมันเนี่ยผมเก็บมาเนี่ยทั้งลำตัวทั้งแขนทั้งขาอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ลากมาโอเคผมได้กระสุนพอสมควรแล้ว เฮ้ยเขาให้ปืนผมหรือเปล่าเนี่ยใช่ปะปืนไรเฟิลแต่ไม่มีกระสุน โอเคขอบใจมากน้องสาวเออไอ้น้องคนนี้มีเงินแล้วก็มาแบ่งดีมากตอนนี้ผมมีกระสุนเยอะแล้ว <laughs> พร้อมไม้อีกสองตัวอยู่ในกระสอบไปโอเคพร้อมออกเดินทางแล้วเหลือตั้งห้าหมื่นกว่ากิโลห้าหมื่นกว่าเมตรเอออย่าพูดว่าห้าหมื่นกิโล เอาเฮ้ยเจอไอ้พวกนอกกฎหมายอีกแล้วโอ้โหมันมาซุ่มโจมตีเราคือเมื่อกี้เนี่ยผมขับรถไฟชนเลยมาซุ่มโจมตีดีนักแล้วผมก็จะไม่จอดด้วยเพราะมันตอนคืนไงมองไม่เห็น นั่นนั่นนั่นคุณผู้ชมไม้กลุ่มแล้วผมคิดว่าผมจะต้องซื้ออะไรป้องกันรถไฟซะหน่อยละมั้งอย่างเช่นแผ่นเหล็กอะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีเงินมีเงินอยู่ศูนย์แล้วจะจอดโมโซ่ก็ไม่ได้แต่ปราสาทตรงนี้น่าจอดมากอะคุณผู้ชมดูดิโอ้โห โอ้ยเฮ้ยมันมีปราสาทแล้วไอ้พวกนี้มันยิงผม แต่เดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวมาแก้แค้นพวกมันให้หมดเลยเอ่อจอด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 ตรงนี้ที่สามหมื่นเก้าพันเมตรเฮ้เจอกันหน่อยสิผมเอาม้าออกมาแล้วแล้วก็ขับม้าขับม้าไปฆ่ามันนี่ใช่ไหมนี่แน่ ยิงโดนปะเนี่ย นี่แน่ล่วงไปหนึ่งสองล่วงเลยเป็นไงอะนี่แน่อีกคนนึงอยู่ไหนเฮ้ยมองไม่เห็นนี่แน่ เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้พวกนอกรีดพวกนี้ไปให้หมดเลยไอ้พวกนอกกฎหมายเนี่ยไอ้พวกไม่มีกฎหมายพวกไร้จริยธรรมน้องไม่ต้องห่วงไอ้โจรพวกนี้มันโดนพี่แล้วพี่ใส่มันแบบว่าเข้าหัวทุกเม็ดแต่ปราสาทนี้มันคืออะไรหรอขอเข้าไปสำรวจปราสาทนี้ก่อนทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยเฮ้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 ยโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห อือหือ อือหือ เฮ้ยมันมีอีกมันมีอีกมันมีอีกอือหือ ข้างหลังไอ้น้องข้างหลังมาอีกหนึ่งนี่นี่เรียบร้อย แล้วไปดูซิเออเก็บได้เปล่าไอ้พวก werewolf พวกนี้ยี่สิบห้ายี่สิบห้าเหรียญเก็บไป เก็บไป werewolf บอ werewolf รอวันหอนใช่ไหมกลายเป็นศพไปก่อนนะตอนเนี้ยเออด้านในมีอะไร เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร นี่ นี่ ซอมบี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยแวมไพร์แวมไพร์เหรอเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้เป็นแวมไพร์เดี๋ยวขอเก็บไปหน่อยสิเออแวมไพร์ตัวละเท่าไหร่เฮ้ยมาอีกแล้วอือหือปราสาทแวมไพร์นี่มันปราสาทแวมไพร์เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยกลางวันแสกๆกลางวันแสกๆมาทำไม นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยต้องไปแล้วว่ะเฮ้ยน้องต้องไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยต้องไปแล้วต้องไปแล้วเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปเอาม้าก่อนนะคือตรงนี้มันเป็นปราสาทแวมไพร์อะแล้วแบบว่ามันไม่ธรรมดาไงมันจะออกมาอีกเมื่อไหร่เอาไงดีเอาไงดีน้องไปดีกว่านะเราได้ของเต็มแล้วนี่มาก็ แวมไพร์แวมไพร์เหรอ Twilight เหรอเองอะ เจอเบสพันค่าอมตะหน่อยเป็นไงละฮะฮะจะโอ้ยเฮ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 ้ย อือหื เฮ้ยแล้วเพื่อนเราตายแล้วอะ เฮ้ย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  เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้พวกแวมไพร์ Twilight กับ werewolf รอวันหอนเฮ้ยทำไมมาจบแบบนี้เนี่ยดูดิโอ้โหเพียบเลยศพเกลื่อนเลยสองคนจะไปสู้ไหวได้ไงฟะเนี่ยเออแล้วดูศพเพื่อนผมอยู่ตรงนู้นเออสรุปนะคุณผู้ชมผมเดินทางมาได้ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เมตรไม่สามารถที่จะชนะเกมนี้ได้ซึ่งครั้งหน้าเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีบ้างแหละวันที่ผมเนี่ยชนะเกมนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคุณผู้ชมบ๊ายบาย